ยังคงอยู่ที่ตลาดต้นไม้นะครับ พาทุกคนมาเที่ยว ชมดอกไม้สวยงาม มาชม ทัศนียภาพ อันสวยงามนะครับ จะได้ไม่เครียด ในเรื่องดูตัวเลข ยังมีความหวังนะครับ สูตรบางสูตรนี่เดินต่อ ดูให้ดีนะครับ แต่จะเป็นสูตรไหนนั้น อาจารย์ก็ คัดมาให้แล้วนะ จากทั้งหมด หลายสูตร เอามาเน้นๆให้ ให้ดูปักหลักสิบปักหลักหน่วยทั้งบนทั้งล่างนะ ถ้าเครียดแล้วให้มาดูต้นไม้ดอกไม้ อาจารย์เป็นคนทำ ทั้งเลข ทั้งคลิป มีความเครียดมากกว่าแต่ว่าได้ดูต้นไม้ดูผู้คน ก็ได้ผ่อนคลายลงไปบ้าง สำหรับคนที่มาดูคลิปนี้แล้วก็ ให้ช่วยกันคอมเมนต์กดไลค์กดแชร์คนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับ ก็จะเป็นการดีมากถือว่าเป็นการช่วยเหลือ อาจารย์ก็จะได้ เฟ้นเฟ้นหาข้อมูล แล้วก็หา อะไรที่มัน น่าดูน่าชม ชีวิตจะได้ไม่ซีเรียส เคร่งเครียดเกินไป ดูคลิปแล้วถ้าชอบส่งให้เพื่อนๆดูบ้าง มีทั้งความ สวยงาม มีทั้งข้อมูลที่จะนำไป เสี่ยงโชคนำไปเลือกได้ครับ เพราะทุกครั้งที่ทุกคนซื้อลอตเตอรี่ ก็ ไปเลือกซื้อเอาหน้าร้านใช่ไหมเจ้าของร้านก็ไม่ได้แนะแนวอะไรไปเลือกเอง แต่ของอาจารย์นี่มีสถิติกับของอาจารย์แอด มีสถิติให้ดูครับ สามารถที่จะดู แล้วก็เลือกเอาได้ครับ นี่ก็เป็นสูตรที่สี่เลยนะ สูตรนี้จะเป็นตัวไหนเดี๋ยวมาดูกันนะครับ ชอบหรือไม่ชอบ ก็อย่างงวดที่หนึ่งเด่นสามนี่ออกสามสองนะ สองนี่เด่นแปดออกสามแปด งวดที่เก้าเด่นสี่ออกห้าสี่ งวดที่สิบนี่เด่นเก้านี่คุณคิดว่าจะมาต่อไหม นี่ ดูต้นไม้กันต่อครับ สวยงามเมื่อกี้เห็นเลขตัวเดียวไปแล้วเนาะ เห็นดอกไม้ต้นไม้ทีไรนี่มันคิด
มันมี
สมองนี่นิ่งสงบดีนะครับ
คาเมเลีย
สบายตาสบายใจ นี่ต้นกามิเลียนะต้นต้นนี้สวยดีครับ ไปกันต่อครับ เห็นไหมรถผู้ดี รถ
บ่ายโมงกว่าแล้ว
คันหรูคันงาม มีหลากหลายครับมาเที่ยวมาชมกัน โอเคนะครับ คลิปต่อไป เดี๋ยวมาดูว่ามีอะไรบ้าง กดติดตามนะครับ กดไลค์ กดแชร์